ครับผมก็อยู่ที่ PS Studio นะครับ วันนี้ ผมมาทำคลิปที่นี่หลายรอบแล้วนะครับ PS Studio ก็เป็นร้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ผมที่ ครอบคลุมหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น power mix นะครับ หรือว่า mixer นะครับ เครื่องขยายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกแนวนะครับ ผม สามารถมา หาเลือกซื้อที่นี่ได้นะครับ แยกบ้านหม้อนะครับ ผมฝั่งนี้เดี๋ยวผมออกไปดูข้างด้านนอกนะครับ เป็นร้านไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าอยู่มา 32 ปีนะครับ ผมPS Studio บ้านหม้อนะครับ ร้านนี้ก็ตั้งอยู่ตรงแยกตลาดบ้านหม้อนะครับ ผม ตรงนี้ก็จะเป็นแยกบ้านหม้อนะครับ แยกบ้านหม้อแล้วก็เป็นสี่แยกเข้าหลัดนะครับ ตรงนี้ ถนนเข้าหลัดนะครับ ผม PS Studio บ้านหม้อก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ ที่เป็นทางเลือกที่ เชื่อถือได้นะครับ แล้วก็คุณภาพ ดีมากนะครับ การันตีคุณภาพนะครับ 32 ปีของ PS Studio นะครับ ยืนหยัดมาได้นะครับ ผม รับชมและ ดูความเคลื่อนไหวของ PS ได้ทาง เพจของ PS Studio เองนะครับ แล้วก็เป็นYouTube ของ PS ก็มีนะครับ ผมมีโปรดีๆให้ดูให้รับชมนะครับผม โอเคนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ หน้าร้านของ PS Studio นะครับบ้านหม้อนะครับผม ก็วันนี้ก็เป็นช่วงใกล้ปีใหม่นะครับ ก็พอดีเจอ ปัญหาโควิดนะครับ อาจจะ ค้าอาจจะเบาบางไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็เปิดขายทุกวันนะครับ มีชุดโปรดีๆนะครับ ติดตามทางเพจของ PS Studio แล้วก็YouTube ของ PS Studio นะครับผม ก็ PS Studio นะครับ ตลาดบ้านหม้อนะครับ ผมแยก เขาหลัด สี่แยกบ้านหม้อนะครับ ผม เป็นร้านเครื่องเสียงที่ไม่ใหญ่นะครับ ยืนหยัดมาครบ 32 ปีนะครับ ก็ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมทาง PS Studio เพจแล้วก็ YouTube ของ PS เองนะครับผม ร้านนี้ก็ประกอบด้วยเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ แล้วก็จัดชุดคาราโอเกะที่คุ้มราคานะครับ อยู่ตรงตลาดบ้านหม้อนะครับผม ก็มีสินค้าหลากหลายนะครับ เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งเครื่องปรุงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นpower mix หรือ mix ใบนะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับผม
9 โมงถึง 6 โมง
9 โมงถึง 6 โมงนะครับ PS Studio บ้านหม้อนะครับผม
ตื่น8 โมงครึ่งเหรอ
ก็จัดชุด ตามงบประมาณของลูกค้าได้นะครับ
ที่ตื่นปุ๊บเลย เดี๋ยวเฮียนี่มา10 โมง
ไม่ว่าจะเป็น power นะครับ power หรือว่า เครื่องปรุงต่างๆของ PS เองก็มีเยอะนะครับ ศึกษาและรับฟังเสียงได้ทุกวันนะครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ อันนี้ก็คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของ PS นะครับ อยู่ตรงหัวมุมถนนพาหุรัดนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณนะครับลูกค้า โอเคครับ
หอบใจ